ท่านประธานที่เคารพ กับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม กิจการเด็ก เยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานที่ได้ บรรจุ รายละเอียดรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อลดผลกระทบจากการพนันออนไลน์ในเด็กและเยาวชนของคณะกรรมาธิการเข้าสู่ที่ประชุม ในวันนี้ ก็ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า โดยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการสามัญทุกคณะเนี่ย นอกจากจะมีหน้าที่ในการกลั่นกรองพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการนั้นๆแล้ว และนอกจากจะมีหน้าที่ในการกำกับการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการแล้ว ข้อสำคัญก็คือข้อบังคับข้อที่77นะครับของข้อบังคับของวุฒิสภา ได้กำหนดไว้ว่าให้ กรรมาธิการใดคณะกรรมาธิการนั้นๆเนี่ยได้พิจารณาศึกษาเรื่อง ที่สำคัญ ที่อันควรแก่การนำไปสู่การพิจารณาพร้อมกับรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบนะครับ ในการนี้กรรมาธิการพัฒนาสังคมก็ได้ดำเนินการศึกษาเรื่อง ราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการไม่ว่าจะเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ผู้มีความหลากหลายทางเพศผู้ด้อยโอกาสผู้พิการรวมทั้งสาระที่เกี่ยวข้องในทางสังคม โดยเฉพาะสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสื่อที่มีผลกระทบต่อเด็กนั้น คณะกรรมการได้มีโอกาสนำเสนอรายงาน2เรื่องก่อนหน้านี้เข้าสู่สภาแห่งนี้ไปแล้ว เรื่องที่1ก็คือเรื่องของการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการเสริมสร้างการรู้เท่าทันสื่อสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งเรื่องนี้ ได้เข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อครั้งที่6สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2วันอังคารที่24พฤศจิกายนพุทธศักราช2563 ก็อยากจะเรียนท่านประธานว่าเรื่องนี้ หลังจากผ่านสภาได้เข้าไปสู่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีได้มีมติ ส่งผลการศึกษาดังกล่าว ไปให้หน่วยงานต่างๆพิจารณาดูว่าจะสามารถดำเนินการตามข้อเสนอที่ผ่านวุฒิสภาไปหรือไม่นี่คือเรื่องแรกที่ได้ผ่านสภาไปแล้ว เรื่องที่สองที่เกี่ยวข้องกับสื่อก็คือเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายการพัฒนาและขยายสื่อดี สำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัว ซึ่งร่างรายงานฉบับที่2นี้ได้เข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันอังคารที่22ธันวาคมพุทธศักราช2563ซึ่งเรื่องนี้เท่าที่ผมได้ทราบมันก็คือได้ผ่านเข้าสู่ที่ประชุมคณะมนตรีแล้วเช่นกัน ก็ได้มีมติมอบให้หน่วยงานต่างๆนำไปศึกษา เทียบเคียงดูว่าจะสามารถดำเนินการใดได้บ้าง บัดนี้ท่านประธานที่เคารพครับได้มาถึงเรื่องที่3ที่เกี่ยวข้องกับสื่อโดยตรง ก็คือเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อลดผลกระทบจากการพนันออนไลน์ในเด็กและเยาวชน ซึ่งกรรมาธิการก็ได้ศึกษาเสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะครับแล้วก็ขอถือโอกาสได้นำรายงานฉบับนี้เนี่ย ซึ่งอยู่เล่มนี้นะครับเข้าสู่ที่ประชุมในวันนี้นะครับในโอกาสนี้ต้อง ขออนุญาตท่านประธาน กรรมาธิการจะขอมอบหมายให้ดร.ธีรรัตน์ พันทวีวงศ์ธนอเนกซึ่งเป็นรองประธานคณะทำงาน รวมทั้งท่านธนากรคมกฤษซึ่งเป็นเลขาธิการมูลที่รณรงค์การหยุดพนันได้เป็นผู้นำเสนอรายละเอียดของรายงานดังกล่าวต่อที่ประชุมครับท่านประธานขอบพระคุณครับ